ไฟแคมปิ้งน้ำเข้านะครับ เมื่อคืนฝนตกหนัก น้ำเข้าไปเป็นไออยู่ข้างในเต็มไปหมดเลย ทั้งด้านบนและด้านข้าง จากคลิปที่แล้วที่ไปป้อมปี่นะครับ ก็จะเห็นว่าเราห้อยไฟไว้กับเชือก โดยห้อยเป็นท้องช้างไว้ระหว่างสองเสานะครับ มันก็จะห้อยอยู่แบบนี้ พอฝนตกกลางคืนเนี่ย น้ำมันก็จะไหลมาตามเชือก แล้วก็จะมารวมกันที่ไฟ ทำให้ไฟน้ำเข้า ตรงด้านล่างของไฟนี่จะเห็นว่าเป็นน้ำไปหมดเลยนะครับ สะบัดออกไปเยอะแล้วก็ยังมีน้ำค้างอยู่ข้างในไฟ อันนี้สภาพประมาณสองวันแล้วนะครับ หลังจากกลับมาจากแคมปิ้ง มันจะมีไอน้ำอยู่ข้างใน ตากแดดเอาไว้หรือว่าผึ่งเอาไว้เฉยๆมันก็ไม่ออกไปเองนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคราบน้ำ โอเค เดี๋ยวมาแกะกัน ไฟตัวนี้ผมซื้อมาจาก Lazada นะครับ ตัวหนึ่งประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยหกสิบ บาทแล้วแต่ช่วงเวลานะครับ ไฟก็เวลามาก็จะเป็น HW เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตามกล่องแบบนี้เลยนะครับ มีอุปกรณ์ทั้งตัวแฉ่งมีขาตั้งให้ ด้านล่าง จะมีสกรูอยู่สองตัวคงแกะจากด้านล่างไม่ได้แล้ว ด้านล่างก็จะมีฐาน ตรงนี้ก็น่าจะเป็นขั้วบวกของฐานนะครับ ต้องหาวิธีแกะออกจากด้านบนแกะยังไง ตรงนี้เหมือนมีเขี้ยวน้อยๆ ลองดันดู มาถึงตรงนี้ผมจะยังไม่ ไม่ใช้ตะกั่วบัดกรีเอาอะไรออกเลยนะครับ จะปล่อยไว้อย่างนี้จนกว่า ไอน้ำตรงนี้มันจะแห้งไป ดูว่าถ้าเกิดมันแห้งไปจนหมด แล้ว มันไม่มีไอน้ำเหลืออยู่ แล้วไฟยังเปิดปกติ ผมก็จะประกอบกลับเข้าไปโดยที่ไม่ไม่ทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ หลังจากวางทิ้งไว้เฉยๆประมาณ สองวันนะครับ ไอน้ำทั้งหมดก็หายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาดูแห้งเหมือนเดิม ก็ สเต็ปถัดมาเดี๋ยวเราจะประกอบกลับไปเลยนะครับ อ้อก่อนจะประกอบเดี๋ยวเราลองเปิดไฟดูว่ามันใช้ได้งานได้ปกติไหม ติดนะครับ อ่า อันนี้ติด โอเค ใช้งานได้ปกติทุกอย่างแห้ง พร้อมประกอบ เดี๋ยวมาประกอบกันเลยครับ วิธีประกอบก็เอาตรง เขี้ยวตรงนี้ ให้ตรงกับพลาสติก เมื่อเขี้ยวตรงแล้ว ตัวฝามันก็ออกแบบมาให้ ล็อกเข้าเขี้ยวได้เลยนะครับ สวิตช์ก็จะอยู่ตรงตำแหน่งของมันพอดี อันนี้เดี๋ยวลองใส่ตัวยางเข้าไปดูก่อน โอเค ใส่ยางเข้าไปเรียบร้อย ก็ <coughs> ครอบฝาดูตรงเขี้ยวนะฮะ เห็นไหม โอ้ลืมลืมลืม ห้ามลืมตัวนี้ เดี๋ยวไฟฉายจะไม่สว่าง ครอบกลับเข้าไป หนึ่งสองสามกด หลังจากลองพยายามใส่ดูแล้ว มันไม่ได้เป็นเขี้ยวล็อกจากตัวฝาพลาสติกนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ปืนกาวร้อนยิง เพื่อที่จะ ยิงตรงขอบเนี่ยนะครับ เมื่อประกบกลับไปแล้ว มันก็จะได้ติดกันแบบนี้ นะครับ ระหว่างรอปืนกาวร้อน มันร้อนนะครับ เดี๋ยว จะขันน็อต ที่ก้นเข้าไปเลย โอเค เดี๋ยวจะเอาปืนกาวร้อนยิงตรง <coughs> ขอบนี้สองด้านนะครับ แล้วก็ เอาตัวสะท้อนแสงใส่เข้าไป แล้วก็ครอบฝากลับเข้าไปอีกทีหนึ่ง ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการเอาไอน้ำที่เกิดจากน้ำรั่วซึมเข้าไปเนี่ยออกเรียบร้อยตอนนี้แห้งข้างในแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ใช้รุ่นเดียวกันนะครับรุ่นไฟฉายรุ่นนี้ HW เจ็ดเจ็ดเจ็ด ที่มีปัญหาเรื่องน้ำซึมเข้าไป ไม่ว่าจะซึมเข้าไปแล้วยังใช้งานได้อยู่หรือว่าเสียก็ลองแกะด้วยวิธี ที่ดูในคลิปนี้นะครับลองทำตามดูเพื่อที่จะทำให้ไอน้ำมันแห้งหรือว่าจะแกะเพื่อซ่อมก็แล้วแต่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับหากชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามคลิปต่อไปของช่องด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ